กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าby yuนะคะ ตอนที่สิบสามเรื่องบำเรอรักอสูร ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ เมื่อรับโทรศัพท์จบ นางดวงใจก็แทบล้มทั้งยืน รำรำจะเป็นลมล้มลงกับพื้น แต่ยังดีที่มินตราเข้ามาเห็นผู้เป็นมารดาเสียก่อน จึงรีบเข้าไปประคองไปนั่งที่โซฟา คุณแม่เป็นอะไรไปคะ ยาดมยายมิน ขอยาดมแม่หน่อย พูดพร้อมกับชี้ไปที่ ที่ที่เก็บยาดม เมื่ออาการดีขึ้น จึงได้เอ่ยพูดกับเป็นลูกสาว ยายมิน เขารู้ความจริงแล้ว ใครรู้ความจริงอะไรคะคุณแม่ ก็ไอ้หน้าอัปลักษณ์นั่นน่ะสิ มันจับได้แล้วว่านางขวัญเป็นตัวปลอม ฮะ จริงเหรอคะคุณแม่ แล้วทีนี้พวกเราจะทำยังไงดี ตอนนี้เราคงต้องหาเงินไปคืนเขา แต่ปัญหามีอยู่ตรงที่ว่า ตอนนี้เงินเหลือแค่สองล้านบาท เหลือแค่สองล้าน จะเป็นไปได้ยังไงคะคุณแม่ เราได้มาตั้งหลายสิบล้านไม่ใช่หรือคะ ทำไมเหลือแค่สองล้าน นี่อย่าบอกนะคะ ว่าคุณแม่เอาไปเข้าบ่อนจนหมด แม่ แม่ขอโทษ แล้วทีนี้จะทำยังไง เขาบอกว่าถ้าเราไม่มีเงินไปคืนเขา มินก็ต้องไปเป็นเมียเขาภายในหนึ่งอาทิตย์ ไม่มีทางเด็ดขาด ไม่มีทาง ให้มินไปนอนกับตาแก่หน้าตาอัปลักษณ์แบบนั้น มินยอมตายเสียดีกว่า แต่เราไม่มีเงินค่าสินสอดไปคืนเขานะลูก เราก็หนีสิคะคุณแม่ หนีไปอยู่ต่างประเทศสักพัก ต่อให้พวกเราหนีไปได้ แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนใช้ มีแค่สองล้าน ถ้ามันหมดลง เราสองคนแม่ลูกคงต้องตาย ไม่ทันที่สองแม่ลูกจะได้พูดหารืออะไรต่อ ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ที่มือถือของนางดวงใจ นางดวงใจไม่กล้ารับสาย ผู้เป็นบุตรสาวจึงหยิบโทรศัพท์มากดรับซะเอง มินตราพูดค่ะ มีธุระอะไรไม่ทราบ ผมเป็นทนายของคุณปรเมศวร์บวรรุ่งโรจน์ครับ แล้วยังไงคะ ถ้าไม่มีอะไร ฉันขอวางสาย ไม่ว่าง มินตราตอบออกไป ทั้งที่ในใจก็สั่น สั่นจนแทบจะทะลุออกมานอกอก ที่ผมโทรมาเนี่ยเพราะผมจะแจ้งให้คุณทราบว่าพวกเรารู้ความจริงแล้ว พวกคุณร่วมมือกันโกงคุณปรเมศ แล้วเจ้านายของคุณจะเอายังไง พวกฉันไม่มีเงินไปคืนหรอกนะ คุณปรเมศมีข้อเสนอ ยังไงบอกมาเลย ถ้าฉันทำได้ฉันจะทำทุกอย่าง ขอแค่ไม่ต้องแต่งงาน และติดคุกข้อหาหลอกลวง อย่าห่วงไปเลยครับ ข้อเสนอนี้ง่ายมากสำหรับคุณ ยังไงล่ะก็รีบบอกมาสักทีสิ ปลายสายถอนหายใจอย่างเอือมละอาก่อนจะพูด คุณแค่เซ็นยกเลิกการแต่งงานกับคุณปรเมศ แล้วคุณก็จะเป็นอิสระจากทุกอย่าง ได้สิวันไหนเมื่อไหร่ เอามาเลยฉันจะเซ็นให้ รอผมอยู่ที่บ้านเดี๋ยวผมจะเข้าไปหา ทุกอย่างจะได้จบลงด้วยดี ได้ฉันจะรอ เมนตราตอบก่อนที่จะวางสายไป แม่ เรามีทางรอบแล้ว จริงเหรอยายมิน จริงสิคะ ทางด้านปรเมศเขากำลังนั่งมองร่างไร้สติของผู้หญิงที่เขารักทั้งรักทั้งเกลียด ที่เธอหลอกลวงเขา ตื่นสักทีนะแม่คนหลอกลวง คำทักทายของเขา ทำให้ขวัญชีวาถึงกับสะดุ้งด้วยความตกใจ มือบางขยุ้มผ้าห่มขึ้นมาปกปิดร่างกายที่ไร้อาภรณ์ น้ำตาเจ้ากรรมก็ไหลอาบแก้ม คุณเมธคะ ขวัญรู้ว่าขวัญผิด อย่าทำอะไรขวัญเลยนะคะ ปล่อยขวัญไปเถอะค่ะ ปล่อยไปงั้นหรือ จะไปไหนล่ะ จะกลับไปอยู่กับแม่เลี้ยงของเธออีกงั้นสิ ฉันว่าเป็นความคิดที่แย่ที่สุดเลยนะ เอ๊ะหรืออยากจะกลับไปให้คนพวกนั้น จับเธอใส่ตะกร้าล้างน้ำไปเสิร์ฟเสียกระเป๋าหนักคนไหนสักคน สายตาคมจับจ้องใบหน้างามเรื่อยลงมาตรงลำคอระหง และหน้าอกที่มีผ้าห่มปิดไว้อย่างมินเม ขวัญชีวาสถานในอก น้ำใสๆไหลอาบแก้มไม่หยุด คุณไม่จำเป็นต้องใส่ใจมันหรอกเพราะ ฉันเป็นคนหวงของ จำใส่ใจเอาไว้ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าเธอจะไปอยู่ที่ไหนกับใคร เธอก็ห้ามมีคนอื่นเด็ดขาด เพราะถ้าเธอมี ฉันจะตามไปฆ่าเธอกับไอ้หมอนั่นทันที และจำใส่ใจเธอไว้อีกอย่าง ฉันไม่ชอบให้ใครมาซ้ำรอยฉัน พูดจบเขาก็เดินเข้าหาร่างบาง ที่ไม่กี่อึดใจ ร่างอรชรก็ปลิวติดมือมา เรามากำทำสิ่งที่ตกค้างกันต่อเถอะ ขวัญชีวาพยายามดิ้นรนหนี ไม่นะ อย่าทำฉัน ฉันกลัว ไม่ต้องกลัว มันจะไม่รุนแรงแบบนั้นอีก เขากระซิบชิดริมฝีปากนิ่ม ริมฝีปากที่เขาก็รู้ดีว่าหอมหวานเพียงใด คำพูดที่ออกมาจากริมฝีปากหนาของเขา ไม่ได้มีความห่วงใยแม้แต่นิดเดียว ขวัญชีวาจ้องมองดวงตาของเขาทั้งน้ำตา พร้อมกับปล่อยให้เขาตักตวงความสุขจากร่างกายของเธอ ด้วยหัวใจที่บอบช้ำ แม้ความรู้สึกจะเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจกัน แต่สงครามรักที่มีต่อกันนั้น ยังคงร้อนแรงและหวานซึ้ง จนทุกอย่างจบลง ทางด้านมินตราตัวจริง ตอนนี้กำลังใจจดใจจ่อรอทนายความของปรเมศ นางดวงใจรู้สึกปวดศีรษะ จึงไม่ได้อยู่รอฟังกับลูกสาว ไม่นานทนายก็มาถึง เชิญนั่งค่ะ คุณเป็นทนายของคุณปรเมศใช่ไหมคะ ครับ ตอบรับ พร้อมกับหยิบเอกสารออกมาจากกระเป๋า และวางตรงลงลงตรงหน้าของมินตรา เซ็นตรงนี้ครับ แหม ขออ่านหน่อยไม่ได้หรือไง รีบๆเซ็นเถอะครับ ผมมีงานต่อที่อื่น ก็เอาปากกามาสิ รีบจัง ทนายส่งปากกาให้ ก่อนจะยิ้มที่มุมปาก อ่ะ เสร็จแล้ว ขอบคุณครับที่ให้ความร่วมมือ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ตามสบายค่ะ ฝากบอกเจ้านายของคุณด้วย ว่าอย่ามายุ่งวุ่นวายกับพวกฉันอีก แล้วจะบอกให้ครับ เหมือนมินตราจะได้เห็นรอยยิ้มขันของทนาย แต่มินตราก็ไม่ได้สนใจอะไร เธอมัวแต่ดีใจที่ไม่ต้องติดคุก แถมยังยกเลิกสัญญาเรียบร้อย คล้อยหลังทนาย มินตราก็รีบขึ้นไปบอกมารดา ที่ห้องนอนทันที สิ้นสุดบทรักอันร้อนแรง ปรเมศก็สั่งให้ขวัญชีวาแต่งตัว และทั้งสองก็ออกจากเกาะส่วนตัว ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ทั้งสองก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ หลังจากไปรับรถที่เอามาจอดไว้ ปรเมศก็ลากขวัญชีวาขึ้นรถ ก่อนจะขับออกไปอย่างรวดเร็ว ความเงียบกัดกินไปทั้งหัวใจ ขวัญชีวาเหลือบมองเขาเป็นระยะระยะ แต่เขาไม่แม้แต่จะพูด และมองเธอแม้แต่น้อย น้ำตาแห่งความน้อยใจ ก็ค่อยๆไหลออกมา เขาไม่พูด ทำเหมือนเธอไม่มีตัวตน เจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน ถ้าเขาเกลียดเธอถึงเพียงนี้ ทำไมเขาไม่ปล่อยเธอไป จะลากเธอขึ้นรถมาด้วยทำไมอีก หรือเขายังไม่สาสมใจ กับการแก้แค้นที่เขาโดนหลอกลวง จึงลากเธอกลับมาด้วย เพื่อชดใช้ ด้วยการเป็นนางบำเรอของเขา รถยนต์คันหรูเลี้ยวเข้าจอดปั๊มใหญ่แห่งหนึ่ง ถ้าหิวหรืออยากเข้าห้องน้ำก็ตามสบาย พูดพร้อมกับลวงก้าวลงจากรถไปเข้าห้องน้ำ ขวัญชีวามองตามเขาด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะค่อยๆก้าวลงจากรถคันหรู ด้วยหัวใจที่เจ็บปวด ปรเมศกลับมาที่รถ ไม่เจอขวัญชีวาก็หัวเสียอย่างแรง หัวใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม ถ้าเธอหายไป เขาจะทำยังไง เขาจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ศักดิ์ศรีถึงแม้จะทำให้ดูสูงส่ง แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เขามีความสุข ปรเมศออกเดินตามหาขวัญชีวาบริเวณปั๊มและในมินิมาร์ท แต่ก็ไม่เจอ จึงเดินออกมาจากมินิบาร์กลับมาที่รถอย่างหัวเสีย ก่อนที่ตาจะเหลือบไปเห็นร่างอันคุ้นเคย กำลังเดินกลับมาที่รถ ปรเมศรีบก้าวยาวๆไปหาร่างอรชรด้วยความหลากหลาย ทั้งดีใจ ทั้งโกรธ โกรธที่เจ้าหล่อนทำให้หัวใจเขาไปอยู่ที่ตาตุ่ม นึกว่าเธอจะหนีไปเสียแล้ว เธอไปไหนมาหึ ฉันเดินตามหาจนทั่ว ดวงตาหวานเบิกกว้าง นี่เขาเป็นอะไรไปอีก เขาเป็นคนบอกเองว่าให้เธอไปหาอะไรกิน และเข้าห้องน้ำ ฉันไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ ขึ้นรถ ฉันจะรีบกลับบ้าน พูดพร้อมกับก้าวยาวๆไปขึ้นรถ ขวัญชีวามองตามด้วยความไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจในอารมณ์ของเขา ก่อนจะก้าวขึ้นรถ มือบางคว้าเข็มขัดนิรภัยมาคาดไว้ ก่อนจะมองเมินออกไปนอกรถ ด้วยความเจ็บช้ำ ปรเมศกัดกรามจนขึ้นเป็นสันนูน เมื่อเห็นเธอนั่งชิดขอบประตู ทำราวกับรังเกียจเขาเสียเต็มประดา เขาขับกระชากรถออกอย่างแรง ใจของขวัญชีวา หล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม หันไปมองหน้าเขา พร้อมกับน้ำตาค่อยๆไหล เขาคงเกลียดเธอมากสินะ แม้แต่รถของเขา เขายังไม่เต็มใจให้เธอนั่ง แล้วเขาจะลากเธอมาด้วยทำไม มือบางยกขึ้นปิดปากเพื่อลดเสียงสะอื้นไห้ ทำไมเธอถึงได้อ่อนแอถึงเพียงนี้ ชายหนุ่มเหลือบมองผู้หญิงด้านข้าง หัวใจของเขาเจ็บปวดมาก ที่เห็นคนที่เขารักร้องไห้ ให้ตายเถอะ เขาเจ็บปวดยิ่งกว่าเธอเป็นร้อยเท่าพันเท่า เจ็บที่ถูกคนรักหลอกลวง มันเจ็บยิ่งกว่า มีเข็มนับร้อยนับพัน มาทิ่มแทงหัวใจเสียอีก ตอนที่สิบสามจบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า ขออภัยแฟนๆ เอ่อ เรื่องเสียงรบกวนในคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็พายุเข้าเนาะ อย่า อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แอดอาจจะลงช้าหน่อยเพราะช่วงนี้งานเยอะนะคะ งานค่อนข้างเยอะต้องทำงานประจำก่อนนะคะ ไม่ ไม่มีเวลาเขียนนะคะ ยังไงก็รอหน่อยแล้วกันนะคะ ขอ ขอให้งานประจำซาลงก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษา เทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ